ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณ ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจ ให้เขยอุบลคนนครพนมด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ มันย้อนแสงมันมองไม่เห็นนะครับ ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดี4 ล้านดวงใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี ทุกคอมเมนต์นะครับ สวัสดีผู้ชม4 ล้านดวงใจนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีพี่แมงกีนูนนะครับ สวัสดีนะท่องเที่ยวทั่วไทยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้เขยอุบลคนนครพนมด้วยนะครับ เห็นกบไหมเนาะนะครับ กบตัว อ้วนๆนะครับ ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ วันนี้ก็ให้ปลานิลไปแล้วนะครับ4ตัวนะครับ กบตัวอ้วนนะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ตรงก้านมะพร้าว แต่ตัวนี้นะครับ กินจุมาก ปลานิลตัว2นิ้วนะครับ เท่า2นิ้ว กินไป4ตัวแล้วนะครับ ดูท้อง ป่องเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ศรีบ้านนะครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ท้องป่องเลยนะครับ วันนี้ก็ตกปลานิลให้กิน ไป4ตัวนะครับ ไอ้อ้วนนะครับ ไอ้จอมเขมือบนะครับ กินไม่บรรยะบรรยังเลยนะครับ วันนี้ให้ไป4ตัวปลานิล4ตัวปลานิลเล็ก ตัวเท่า2นิ้วนะครับ ตัวนั้นกินไปตัวเดียวเองนะครับ ไอ้จ่อยไอ้ผอม ไม่ค่อยกินปลาเลยตัวนั้นนะครับ ตัวนี้นี่ กินอย่างเดียวนะครับ เอาอะไรให้ก็กิน เราจะไม่ตกปลาเราจะตกกบกัน <laughs> ตกไม่ได้นะพี่ที่บ้านนะครับ สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยง ให้ปลาทุกวันเลยเนี่ย เขาเลี้ยงแมวเลี้ยงหมานี่เลี้ยงกบดูดิ ให้ปลาไป4ตัวนี่ท้องเป่งเลยนะ เป็นกบเท่าเป็นกบ ลงพุงเลยนะ ให้ปลานิลตัวใหญ่ๆไป4ตัวแล้ววันเนี้ย สวัสดีทุกท่านนะครับ <laughs> อ้าวกบไม่พัน <laughs> กบลงพุงหรือเปล่า <laughs> กินเยอะ กบกินเยอะกินปลานิลไป4ตัวแล้ว